กว่าคนไม่เยอะ แล้วเราก็สามารถดูแลได้มีวิทยากรดูแลน้อง
อืม
สามสิบ คน
ค่ะ
ก็จะมีวิทยากรนำทีมอยู่สองท่านนะคะที่จะอธิบายพาน้องๆเที่ยวเป็นพี่ไกด์พาแวะตามจุดต่างๆแต่ละประเทศแล้วก็ถ้าน้องเขาโตนิดนึงก็สามารถที่จะปีนป่ายเล่นกิจกรรมได้เลยแต่ว่าถ้าน้องเล็กๆนี่ก็จะสนุกสนานกับฟาร์มกับฟาร์มม้าแคระ
อืม ค่ะ
คอกแกะอะไรต่างๆป้อนอาหารแกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะกับเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆนะคะค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณครูหรือว่าโรงเรียนไหนนะคะที่อยากจะพาน้องๆมาแบบนี้บ้างต้องจองล่วงหน้านานไหมคะ
ค่ะ อย่างน้อยก็ต้อง confirm เป็นอาทิตย์ถ้าเราไม่ไม่ไม่ชนกันมากเพราะว่าเราจะรับได้เต็มที่ก็ไม่น่าจะเกินประมาณสามร้อยห้าสิบคนต่อต่อครั้งเพราะถ้ามากกว่านั้นเรื่องการดูแลเรื่องกิจกรรมอาจจะต้องรอคิวเยอะเพราะโรงเรียนเข้ามาก็คือเราจะให้เริ่มทำกิจกรรมตั้งแต่เก้าโมงเช้า
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีของว่างให้ทานช่วงสิบโมงแล้วก็จะช่วงกลางวันมีอาหารว่างแล้วก็ช่วงเบรกบ่ายแล้วก็สองโมงเด็กก็ต้องกลับโรงเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ารับเยอะนักเราก็คงจะไม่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 ทันในเรื่องของเวลาเด็กที่จะเดินทางกลับ
อืม ค่ะ เอาเป็นว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนก็แล้วกันนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
นอกเหนือจากเด็กๆแล้วอย่างคู่รักก็มีเหมือนกันนะที่อยากจะเข้ามาที่ Play La Ploen เพื่อเก็บภาพสวยๆตรงนี้เรามีบริการด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะมีเป็น พรีเวดดิ้ง อะนะคะแล้วในอนาคตนี่เราจะทำเป็นสตูดิโอเล็กๆให้เขามีชุดของ
ค่ะ
costume ของแต่ละประเทศให้เขาได้เอามาถ่ายถ่ายรูปเป็น
อืม
prop เป็นอะไรต่างๆด้วย
ค่ะ
มีเยอะค่ะที่ติดต่อเข้ามาเป็น พรีเวดดิ้ง แล้วก็จัดงานแต่งงานกันแบบสไตล์ที่แบบค็อกเทลอะไรต่างๆนะคะ
อืม ค่ะแน่นอนว่าการเปิดรีสอร์ทแบบนี้นะคะพื้นที่ก็กว้างเงินลงทุนก็ไม่ใช่น้อยอัตราการเก็บค่าบริการก็ไม่แพงเลยนอกเหนือจากผลกำไรเป็นเชื่อแน่ว่าคุณเอ๋ต้องได้อะไรมากกว่านั้นคุณเอ๋ได้อะไรบ้างคะ
เอ่ออย่างแรกที่เราได้ก็คือเราได้เรื่องความภาคภูมิใจว่าเราสามารถทำให้จังหวัดของเรา
ค่ะ
เอ่อให้เป็นที่รู้จักทั่วๆไปนะคะแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนให้กับคนแถวภาคอีสานทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราได้ทำโครงการซึ่งสอดรับกับนโยบายของบริษัทเราเองคือทางเป็นทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในภาคอีสานเด็กๆในภาคอีสานก็จะได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้พี่เอ๋ค่ะช่วยฝากคำแนะนำถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะในส่วนของการใช้เวลาว่างพาเด็กๆมาเรียนรู้นอกห้องเรียนที่ Play La Ploen ค่ะ
ค่ะเพราะช่วงปิดเทอมเนี่ยนะคะน้องๆก็สามารถเข้ามาเที่ยวได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เราให้บริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เราให้บริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มนะคะก็ตรงนี้น้องๆแวะเข้ามาได้ทุกวันค่ะเปิดให้บริการทุกวันแล้วก็ในช่วงปิดเทอมเนี่ยทางบริษัทเพลาเพลินก็ให้บริการเสริมก็คือมีพวกการแสดงโชว์ของคณะละครมะหมามะหมาสี่ขานะคะก็เป็นคณะละคร สุนัขโชว์นะคะที่มีน้องมะขามน้องฮั่นตู น้องหิมะที่ถ่ายแบบกับคุณมาริโอนะคะมาแสดงให้น้องๆได้ชมฟรีมีสองรอบนะคะ สิบเอ็ดโมงเช้ากับห้าโมงเย็นค่ะเรียนเชิญเลยนะคะค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Working Woman คนเก่งนะคะ พี่เอ๋พรทิพย์มากๆ ที่ให้เกียรติสละเวลามาร่วมในรายการนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณน้องเบนและเลขายมากนะคะขอบพระคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม น่าไปเที่ยวมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะพาเด็กๆ ไปเติมเต็มความรู้ และเพลิดเพลินกับกิจกรรมเสริมทักษะที่ทั้งสนุกและได้ประโยชน์ในช่วงปิดเทอม แวะไปได้เลยค่ะ ที่ Play La Ploen Boutique Resort and Adventure Camp ตอนนี้เบนคงต้องขอตัวเก็บกระเป๋าเดินทางไปบุรีรัมย์ก่อนนะคะ และพบกันเสาร์หน้า สวัสดีค่ะ
Are located in the northeast part of Thailand. Free your soul and mind with us, truly relaxing with our luxury rooms, which decorated in Asian and European styles. Exploring the adventure for a full day of fun. Spending your precious time with your family by challenging your courage with various kinds of activities. Rappelling from the tower to the ground in the base of the Pisa Tower. Flying fox across the swamp in the base of Eiffel Tower. Climbing the wall in the base of the Great Wall of China. Practicing your skill with B B gun shooting. Training your balance by climbing the spider rope net and walking across the rope net bridge over the swamp in the base of Tower Bridge. Have wonderful experience in kayaking around the resort. Speed yourself up with A T V. Chilling by the nature, refreshing your soul, and enjoy combination of our learning center at Play La Ploen Boutique Resort and Adventure Camp, Buriram. Contact us, please call zero eight seven, seven nine seven, six four two five and zero eight seven, seven nine nine, four nine three six. For fax zero four four, six nine nine, four three five.